มาแล้วคืบหน้ารอบใหม่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนล่าสุด มิถุนายนถึงกันยายน 65 นี้โอนต่อเนื่องเงินเข้าบัตรคนจน สวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมกราบสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนทุกท่านก็มาพบกันในวันที่ 3 มิถุนายน 2565 และก็เช่นเคยทางช่องมาอัปเดตข่าวสารมาแจ้งข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆการเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาลค่ะซึ่งแน่นอนนะคะวันนี้มาแจ้งข่าวกลุ่มพ่อแม่พี่น้องกลุ่มนี้เลยนะคะผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนสำหรับการโอนเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนต่อเนื่องนะคะมิถุนายนถึงกันยายนนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องกลุ่มนี้ยังได้รับเงินกันอยู่รายละเอียดอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปเช็คพร้อมๆกันค่ะ ซึ่งแน่นอนนะคะก่อนรับฟังข่าวสารฝากคุณพ่อคุณแม่พี่น้องทุกท่านนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ออกไปให้ท่านอื่นได้รับทราบทั่วกันและสำหรับใครที่เข้ามารับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันไว้นะคะเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปค่ะซึ่งแน่นอนความคืบหน้ารอบใหม่ลงทะเบียนรอบใหม่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนก็ออกมาแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะแจ้งความคืบหน้านะคะสำหรับการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะคืบหน้ารอบใหม่ลงทะเบียนเมื่อไหร่กันแน่นะคะก็คือในช่วงเดือนกรกฎาคมและสิงหาคมนั่นเองนะคะซึ่งก็ใกล้เข้ามาแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรายเดิมหรือพ่อแม่พี่น้องกลุ่มที่มีรายได้น้อยนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุผู้พิการที่อยู่ในกลุ่มผู้ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษกลุ่มที่เข้าไม่ถึงสมาร์ทโฟนหรือใครที่ได้รับผลกระทบนะคะเดือดร้อนนะคะจากเคยมีงานทำตอนนี้ตกงานมาหลายเดือนแล้วนะคะซึ่งก็ก่อนหน้านี้นะคะการแพร่ระบาดของโควิด -19 ก็แพร่ระบาดมาอย่างต่อเนื่องหลายปีแล้วนะคะใครที่อยู่ในกลุ่มผู้มีรายได้น้อยนะคะก็อย่าลืมไปลงทะเบียนกันนะคะรอติดตามข่าวสารกันไว้เลยค่ะซึ่งถ้าได้รับข้อมูลที่ชัดเจนว่าลงทะเบียนเมื่อไหร่จะรีบนำมาแจ้งพ่อแม่พี่น้องก่อนใครค่ะ และสำหรับคลิปนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน แต่เป็นกลุ่มนี้กลุ่มเดียวนะคะ กลุ่มพ่อแม่พี่น้องผู้สูงอายุนั่นเองนะคะ อย่าลืมว่ามีการโอนเงินต่อเนื่องให้กับทุกท่านยังได้รับเงินกันอีกเดือนมิถุนายนถึงเดือนกันยายนนี้นะคะ1รายการนะคะ ซึ่งจะโอนให้ทุกวันที่ 15 นั่นเองนะคะ ผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนก็คือผู้สูงอายุที่ลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐนั่นเองนะคะ ซึ่งมี 2 กลุ่มนะคะ กลุ่มแรกนะคะพ่อแม่พี่น้องกลุ่มผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ที่มีรายได้ไม่ถึง 30,000 บาทต่อปีจะได้รับเดือนละ 100 บาทค่ะละผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ที่มีรายได้ 30,000 ถึง 100,000 บาทต่อปี จะได้รับเดือนละ 50 บาทนั่นเองนะคะ โอนต่อเนื่องนะคะ ก็รอรับเงินกันได้เลยนะคะ ซึ่งสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มาแจ้งข่าวสารความคืบหน้าสำหรับรอบใหม่การลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนและผู้สูงอายุนะคะที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะสำหรับการโอนเงินเข้าบัตรให้ทุกวันที่ 15 มาตอบคำถามมาแจ้งข่าวสารไว้เป็นที่เรียบร้อยนะคะ ก็ขอตัวไปก่อนแล้วเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ